ก็มีในเรื่องของเอ่อปัญหาอุทกภัยภาคใต้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวาระเร่งเร่งด่วนของรัฐบาลนะคะครม.ก็ได้รับทราบตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอค่ะ โดยมีการเพิ่มกรอบเงินทดลองของจังหวัดนะคะ จากเดิม ยี่สิบ ล้านบาท ขยายเพิ่มเป็น ห้าสิบ ล้านบาท ในจังหวัดที่ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศเป็นจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ หก จังหวัดค่ะ ได้แก่นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ นอกจากนี้นะคะ ครม.ก็ยังได้เอ่อเห็นชอบนะคะ อนุมัติใช้จ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มเติมนะคะ ในกรอบของงบประมาณตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขและก็วิธีการจ่ายเงินค่ะ ที่มีการให้ปรับให้กรณีที่ที่อยู่อาศัยนะคะ ประจำอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมดินถล่ม น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง ไม่เกิน เจ็ด วันนะคะ แล้วก็ทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหาย หรือที่อยู่อาศัยประจำถูกน้ำท่วมขังนะคะ ติดต่อกันเกินกว่า เจ็ด วัน ให้ความช่วยเหลืออัตราเดียวนะคะ ทุกๆครัวเรือนนะคะ ครัวเรือนละ เก้าพัน บาท จากเดิมในพื้นที่ ห้าสิบเจ็ด จังหวัด โดยได้เพิ่มเติมอีก สิบหก จังหวัดนะคะ แล้วก็รวมถึงจังหวัดในภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ด้วยเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน ล้านบาท จนถึงสิ้นปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการอย่างเร่งด่วนต่อไปค่ะ